ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมาสอนโหลด Minecraft กันเลยนะครับ ซึ่ง ก็ เป็น Minecraft เวอร์ชันเก่านะครับ ชื่อว่า Minecraft PE นะครับ ชื่อเต็มก็ชื่อ Minecraft Pocket Edition นะครับ ซึ่งบอกเลยว่านานมากนะครับ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลย ใช่ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดพูดจริง นี่นะครับคุณผู้ชม ให้ทุกคนเนี่ยครับแคปหน้าจออะไรนะครับ ถ้าแคปไม่เป็นก็หยุด วิดีโอหยุดวิดีโอ นะครับ ก็อันนี้ผมรอให้คุณหยุดวิดีโอนะครับ ถ้าแคปหน้าจอเป็นก็แคปไว้เลยนะครับ โอเค ทุกคนน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคน มาตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ ปี้แล้วทำไมปี้โหลดได้ยังไงเนี่ย นะครับ โหลดได้ยังไง ปี้โหลดได้ไง มา เดี๋ยวสอนโหลดกันจริงๆแล้วนะครับ คุณผู้ชม ถ้าเกิดเป็น Minecraft เวอร์ชันปัจจุบัน ก็มีเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดให้นะครับ แต่เครื่องผมมันโหลดใน 4399 ไม่ได้นะครับ ต้องโหลดใน YouTube ใช่ครับ แล้วก็เข้าแบบไปเข้า Google Chrome อ่ะ ครับเนี่ยครับ ให้ทุกคนกดไปเลยนะครับ ตรงนี้กดไปเลย กดไปเลยนะครับ คุณผู้ชม ซึ่ง นี่นะครับคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ กดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป แบบ ผมจะลงทุนแล้วกัน ลงทุนสักนิดนึง ผมจะทิ้งไอ้นี่นะครับ นี่ Minecraft นะครับ เพื่อที่จะให้ดูว่าทำยังไงนะครับ สอน ต้องทำอย่างนี้แหละ โอเคนะครับ ก็รอก่อนนะครับ มันจะหายไปเลย ไอ้มาครับ เนี่ยครับ มาครับ มา เข้าไปกันเลยนะครับ ใน Google Chrome ถ้าเกิดทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะ เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนกดไปตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ นี่ วงครับ กดตรงนี้ นี่นะครับคุณผู้ชม กดไปเลยนะครับคุณผู้ชม กดรอไปเลย ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็คือให้กดไปตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็ ไปกดคำว่าไปยังไซต์นี้ นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป ถ้ามันขึ้นอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องทำงั้นเลยครับ เอา เป็นยี่อะไรวะ ถ้าเดี๋ยว ไอ้เครื่องมันบั๊กครับ เครื่องมันแปลกๆหน่อยมั้ง ก็นี่นะครับคุณผู้ชม กด ติดตั้งไปเลยนะครับ แล้วก็ นี่ เดี๋ยวก่อนนี่นะครับถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ก็ให้กดไปเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับคุณผู้ชม แล้วก็กดตรงนี้คำนี้นะครับ กดตรงนี้ อึ๊บ เนี่ยครับ รอมันโหลดนะครับ รอมันโหลด แต่อย่าโหลดเกมเต็มเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นมันโหลดไม่ได้ อย่าโหลดเกมเยอะนะครับคุณผู้ชม รอนะครับ รอ โอ้ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งกดเปิดนะครับ แต่ถ้าอยากกดเปิดก็กดไปเลยนะครับ แต่ผมว่าอย่ากดก่อนนะครับ ให้มาดูเลย นี่ครับ ผลที่ได้ก็คือ เทเดน ได้มาครับ PE มานะครับ น้องๆผู้ชม ซึ่ง ก็ได้อย่างแฟร์ๆเลย <laughs> ก็แค่นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไปถึง100 ซับ หรือไม่ก็10 ซับนะครับคุณผู้ชม อือฮะ โอเค ทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย